สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมได้ขุนแผนมานะครับ เป็นพระขุนแผน หลังกุมารสมบัตินะครับ กุมารสมบัติ หลวงพ่อพูลครับ หลวงพ่อพูลปี 2548 เป็นเนื้อ 3 กษัตริย์ วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม นะครับ พระรุ่นนี้ผมเคยห้อยนะเคยห้อยตั้งแต่สมัยออกมาใหม่ๆนู่น นะครับ ผมชอบมากเลยฮะ นะครับ ผมชอบมากเลยคาถาขุนแผนกุมารทองหลวงพ่อเนี่ย นะครับขึ้นนะโมตัสสะก่อนนะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3จบ นะครับ หลังจากนั้นก็ไล่คาถาเลย กุมารโรมามะมะเอหิจิตตังปิยังมะมะ โอมฟ้าฟื้นเจริญสี สีกูงามเหมือนขุนแผน แขนกูงามเหมือนแขนพระนารายณ์ กายกูงามเหมือนกายพระพรหมขนกูงามเหมือนขนนกกาน้ำณรำไรรักใคร่เห็นหน้า โมระรวยช่วยพามา พุทธถามหาทาร้องทักยะกวักมือณกาโรโหติจงมาบังเกิดเป็นณเมตตา ซื้อง่ายขายดีมีกำไร ซื้อง่ายขายคล่องมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้สาธุ นะครับ คือ เป็นอะไรที่ฟังแล้วนี่ ลื่นดีจังเลย ลื่นหูดีจังเลย น่าใช้นะครับ ขุนแผนของหลวงพ่อพูลเนี่ย นะครับน่าใช้เป็นเนื้อ 3 กษัตริย์ นะครับ เป็นเนื้อ 3 กษัตริย์ฮะเป็นข้างหลังเป็นกุมารสมบัติ นะครับ ฟังแค่คาถาท่านก็โอ้โหรู้แล้วว่าสุดยอดเลย ด้านเมตตาความร่ำรวยเนี่ยนะครับ โชคลาภค้าขายเนี่ย นะครับน่าใช้นะครับน่าใช้จริงๆนะครับ เผื่อท่านใด มองข้ามนะ ผมว่าเป็นพระที่ เด่นทางด้านเมตตาโชคลาภค้าขายเลย นะครับ ฟังแค่คาถาที่ ท่านให้มาก็สุดยอดละนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเอาขุนแผน กุมารทองนะครับ กุมารทองหรือว่ากุมารสมบัตินะครับ หลวงพ่อพูลฮะวัดไผ่ล้อมครับจังหวัดนครปฐมปี 48 นะครับ เอามาถ่ายคลิปให้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ